ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ถูกห้อมล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีและป่าไม้บางส่วน หมู่บ้านที่ผู้คนยังคงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายท่ามกลางความสงบสุขในสายตาคนภายนอก แต่ภายในหมู่บ้านนั้นมีเรื่องราวน่ากลัวซ่อนอยู่ เรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงฤดูฝนที่ชุ่มฉ่ำ มีผู้ชายในหมู่บ้านถึง5 คนภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือนตายลงอย่างน่าสงสัย ทุกคนในหมู่บ้านเรียกอากาศนี้ว่า นอนไหลตาย เพราะผู้ตายมักจะถูกพบขณะนอนหลับอยู่ในบ้านของตัวเองเพราะว่าร่างกายกลับไม่แสดงอาการเจ็บป่วยหรือโรคร้ายแรงใดๆแถมหมอจากโรงพยาบาลใกล้เคียงก็ยังไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้ การตายของพวกเขาทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวและพากันเชื่อว่าหมู่บ้านได้เกิดอาเพศขึ้น เสียงซุบซิบนินทาและคำถามมากมายถูกพูดถึงในตลาดและวัด ผู้เฒ่าผู้แก่พูดถึงศาลปู่ย่าที่ถูกลบหลู่ด้วยความไม่ระมัดระวัง บ้างก็ว่าหญิงสาวปริศนาเดินเข้ามาในหมู่บ้าน บ้างก็เชื่อว่าผีแม่ไม้ที่เสียชีวิตไปนานแล้วกลับมาแก้แค้น หญิงสาวคนนั้นชื่อสา เธอเป็นหญิงสาววัยกลางคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้านได้ไม่กี่เดือนก่อนที่เหตุการณ์ประหลาดจะเริ่มต้นขึ้น สาเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างผอมสูง ใบหน้าคมคาย มีดวงตาที่แฝงความลึกลับและดึงดูดใจชายหนุ่มทุกคนในหมู่บ้านแม้ว่าเธอจะเป็นแม่ไม้ที่สูญเสียสามีไปด้วยเหตุการณ์ไม่ชัดเจน ชาวบ้านบางคนก็ไม่ค่อยพอใจและระวังตัวกับเธออยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีใครพูดต่อต้านเพราะเธอดูเหมือนจะไม่ทำร้ายใคร แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น ในคืนหนึ่งที่ฝนตกพรำๆ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงกบเขียดร้องประสานกับเสียงลมพัดใบไม้ สาเดินเข้ามาหาสมบัติหนุ่มในหมู่บ้านที่ทำงานอยู่ในนา สมบัติเป็นคนใจดีแต่ใจง่าย สาคอยยิ้มและพูดคุยด้วยความออดอ้อน ความหวานของสาทำให้สมบัติรู้สึกหลงไหล และในที่สุดเขาก็ตอบรับความรักของสา หลังจากคืนนั้น สมบัติกลายเป็นคนที่หมู่บ้านเริ่มพูดถึงมากขึ้น แต่ไม่นานเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ บางคืนเขาจะนอนละเมอพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นหน้า บางครั้งก็เหมือนร่างกายของเขาไม่ตอบสนอง มีเหงื่อออกมากและใบหน้าซีดเซียว วันต่อมาสมบัติถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านขณะนอนหลับ สายอยู่ที่นั่นและร้องไห้ฟูมฟายอย่างสุดซึ้ง เรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำกับชายอีก4 คนในหมู่บ้าน ทุกคนล้วนเคยมีสัมพันธ์กับสาอย่างใกล้ชิด ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและตั้งข้อสงสัยว่า การตายของชายเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย แต่เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อยศผู้เป็นญาติของผู้ตาย เขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและตัดสินใจสืบหาความจริงเกี่ยวกับสาอย่างจริงจัง ยศเป็นคนที่ฉลาดและไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ เขาเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกับสาอย่างเปิดเผยเพื่อให้ได้รู้จักเธอมากขึ้นและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเธอในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยศพบว่าสาไม่ได้พูดถึงอดีตของเธอมากนัก มีแต่เรื่องเล่าที่เธอเล่าว่าสามีของเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่เรื่องที่ยศได้ยินมาจากคนอื่นคือ สามีของสาถูกฆ่าตายด้วยความโกรธแค้น แต่ไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคือใคร เมื่อยศลองสังเกตพฤติกรรมของสา เขาพบว่าเธอชอบอยู่คนเดียวในตอนกลางคืน เธอมักเดินไปที่ริมทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้าน โดยไม่มีใครรู้ว่าไปทำอะไร บางครั้งชาวบ้านก็บอกว่า เห็นแสงไฟแปลกๆลอยอยู่กลางทุ่งในเวลากลางคืน ยศเริ่มมีความสงสัยและตัดสินใจติดตามสาในคืนหนึ่ง เขาเห็นสาเดินไปยังที่เดิม แต่สิ่งที่ยศพบกลับเป็นภาพที่ทำให้เขาตกใจ สาไม่ได้อยู่คนเดียว มีชายหนุ่มคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นเหมือนไม่มีชีวิต และสากำลังทำอะไรบางอย่างกับเขา ยศรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็ไม่ทัน สาเหลียวมองมาด้วยสายตาเย็นชาและไม่เหมือนคนปกติ เรื่องราวเปิดเผยว่า สาไม่ได้เป็นเพียงหญิงแม่ม่ายธรรมดา แต่เธอเป็นวิญญาณที่มีชีวิตอยู่ในร่างคน และเธอใช้ความงามและความเย้ายวนดึงดูดผู้ชายเข้ามาในอ้อมกอดของเธอ จากนั้นพวกเขาก็ตายอย่างลึกลับในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในหมู่บ้านนี้เท่านั้น แต่เธอเคยทำแบบนี้หลายครั้งในหลายหมู่บ้านใกล้เคียง ยศตัดสินใจรวบรวมหลักฐานและพยายามบอกให้ชาวบ้านระวังสา แต่ชาวบ้านหลายคนไม่เชื่อ เขายังคงเฝ้าติดตามสาและพยายามหาวิธีหยุดยั้ง แต่สาก็รู้และเริ่มระวังตัวมากขึ้น สุดท้ายยศได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนแก่ที่เคยรู้จักกับสาในอดีต เขาเล่าให้ฟังว่า สาเคยเป็นผู้หญิงที่ถูกสามีทรยศและตายอย่างโหดเหี้ยมทำให้วิญญาณของเธอแค้นใจ และกลายเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ยศกับชาวบ้านคนอื่นๆรวมตัวกันทำพิธีกรรมเพื่อปกป้องหมู่บ้าน แต่สากลับหายตัวไปในคืนเดียวกันนั้น และไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่ไหน หลังจากนั้น หมู่บ้านก็เริ่มสงบลง ไม่มีใครนอนไหลตายอีก แต่ชาวบ้านก็ยังไม่กล้าปล่อยใจ สบายใจ เพราะพวกเขาเชื่อว่าสาอาจจะไปหาหมู่บ้านอื่นเพื่อหาเหยื่อใหม่ เรื่องนี้จึงเป็นเหมือนคำเตือนให้คนในหมู่บ้าน และผู้คนรอบข้างต้องระมัดระวังตัวเอง และนั่นคือเรื่องราวของการนอนไหลตายหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ชายหนุ่มหลายคนต้องจบชีวิตอย่างลึกลับจากหญิงสาวที่แฝงตัวมาในหมู่บ้าน เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะใครจะรู้ว่า สาจะกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่ กับเหยื่อรายต่อไปที่เธอหมายตาไว้ หลังจากเหตุการณ์ที่สาหายตัวไปในคืนนั้น หมู่บ้านยังคงตั้งคำถามและสงสัยกันไปต่างๆนานายศยังคงนอนไม่หลับอยู่หลายคืน เขารู้สึกว่า หญิงสาวคนนั้นไม่ได้จากไปไกลนัก บางครั้งเขารู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองเขาจากมุมมืดของบ้าน และเสียงกระซิบเบาๆแล้วขับลอยมาตามลม ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อตาเขียว ชายแก่ที่ทำงานรับจ้างทั่วไป ได้เล่าเรื่องแปลกๆที่เขาพบเจอหลังจากนั้นให้ยศฟัง ตาเขียวบอกว่า เขาเคยเห็นสาเดินเล่ร่อนไปตามซอกซอยหมู่บ้านในเวลากลางคืน ร่างของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเก่าที่ยังไม่หายดี บางครั้งสาก็ร้องไห้เงียบๆราวกับคนเสียใจจนหมดสิ้นชีวิต มันเหมือนกับว่าเธอไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่เธอต้องการบางสิ่งบางอย่างที่หาไม่เจอ ตาเขียวพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ยศเริ่มเห็นภาพของหญิงสาวคนนั้นในมุมใหม่ เป็นหญิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเหงา แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็กลายเป็นเหมือนกับดักอันน่ากลัวที่คอยหลอกล่อชายหนุ่มในหมู่บ้านให้ตกหลุมรัก เพื่อที่จะทำให้พวกเขาตายลงในที่สุด ต่อมา ยศเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชายที่ตายทั้งหมด และพบจุดเชื่อมโยงที่น่าสนใจ ผู้ชายทุกคนมีประวัติรักใคร่กับสาอย่างลึกซึ้ง และในคืนก่อนตาย พวกเขาจะเจออาการแปลกๆ เหมือนกับถูกควบคุมจิตใจ ราวกับว่ามีบางอย่างที่อยู่เหนือการควบคุมของตัวเอง ยศรู้ว่าการต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจึงเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์และความเชื่อในหมู่บ้านเพื่อหาเบาะแส เขาพบว่าหมู่บ้านนี้มีศาลปู่ย่าที่ชาวบ้านเคารพ แต่มีบางคนลบหลู่และไม่ระวังใจในการปฏิบัติศาสนากิจ ยศจึงสันนิษฐานว่าสาอาจเป็นวิญญาณที่ผูกพันกับความเจ็บปวดและความแค้นในอดีต แต่ก็ถูกขังอยู่ในวงเวียนแห่งความโกรธและความอาฆาตจนไม่สามารถจากไปไหนได้ เธอจึงใช้วิธียั่วยวนและหลอกลวงผู้ชายเพื่อระบายความเจ็บปวดนั้นออกมา วันหนึ่ง ขณะที่ยศกำลังเดินทางไปยังป่าริมหมู่บ้าน เขาพบกับหญิงสาวรูปร่างผอมบางคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเธอสวยงาม แต่แฝงไปด้วยความเศร้าอย่างลึกซึ้ง ยศรู้ได้ทันทีว่า เธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสา ทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับคนในหมู่บ้าน ยศถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สาหันมามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา เธอกล่าวว่า กูไม่มีทางเลือก กูต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดนี้ไปตลอดกาล กูต้องการใครสักคนที่จะเข้าใจกู และอยู่กับกู ในเมื่อไม่มีใครอยู่ เขาเหล่านั้นก็กลายเป็นแค่เหยื่อของความสิ้นหวัง ยศรู้สึกสงสาร แต่ก็ไม่สามารถปล่อยให้เหตุการณ์นี้ดำเนินไปเรื่อยๆได้ เขาตัดสินใจจะช่วยให้สาหลุดพ้นจากวงเวียนนี้แม้จะรู้ว่ามันอาจจะอันตรายสำหรับเขาเอง ในคืนหนึ่ง ยศได้จัดเตรียมเครื่องมือและขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ไว้ใจได้ เขาพยายามหาวิธีที่จะทำให้วิญญาณของสาสามารถสงบลง และไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นอีกต่อไป ทุกครั้งที่พยายามเข้าใกล้ สากลับแสดงออกด้วยความโกรธและเจ็บปวด ทำให้ชาวบ้านที่ร่วมด้วยหลายคนต้องถอยออกมา จนในที่สุดยศก็เข้าใจว่า สิ่งที่สาต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่ความสงบ แต่คือการยอมรับและความรักอย่างแท้จริง เขาจึงเลือกที่จะไม่ใช้วิธีที่รุนแรง แต่กลับใช้ความเข้าใจและความเมตตาในการพูดคุยกับสา บอกให้เธอรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องทนทุกข์ทรมานเพียงลำพัง และเธอยังมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเธออยู่เสมอ การเผชิญหน้าครั้งนี้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งในตัวสา เธอเริ่มมีอาการสงบ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ และค่อยๆหายไปในสายหมอกของเช้าวันใหม่ หมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากอาการนอนไหลตายอีกต่อไป ชาวบ้านยังคงระแวงและเคารพศาลปู่ย่าอย่างเคร่งครัดมากขึ้น พวกเขายังพูดกันเบาๆถึงเรื่องราวของหญิงสาวผู้นั้น และเตือนกันไม่ให้ประมาทต่อสิ่งที่มองไม่เห็น ยศยังคงระวังตัวและไม่ลืมความเจ็บปวดที่หญิงสาวคนนั้นเคยเผชิญ เขาเชื่อว่าถึงแม้เรื่องราวจะสงบลง แต่บางสิ่งบางอย่างก็ยังคงเหลืออยู่ในมุมมืดของหมู่บ้าน รอวันที่จะกลับมาปรากฏอีกครั้ง เพราะไม่มีใครรู้ว่าสาจะกลับมาอีกหรือไม่ และถ้ามาจะมีใครอีกบ้างที่จะตกเป็นเหยื่อของความรักและความสิ้นหวัง เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากที่สาหายไป ชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความรู้สึกหวาดระแวงและความไม่สบายใจยังคงแอบแฝงอยู่ในใจของทุกคน โดยเฉพาะชายหนุ่มในหมู่บ้านที่รู้ข่าวกันดีว่าการได้พบเจอกับสานั้นหมายถึงจุดจบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ยศซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด พยายามทำหน้าที่เหมือนเป็นคนกลางที่จะช่วยสอดส่องและปกป้องเพื่อนบ้านของเขา เขาเดินทางไปมาหาสู่และพูดคุยกับผู้คนเพื่อเตือนภัยและช่วยกันดูแลกัน แต่สิ่งที่ยศไม่ได้คาดคิดคือผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นไม่ใช่แค่การสูญเสียชีวิตอย่างลึกลับ แต่มันส่งผลกระทบลึกลงไปในความสัมพันธ์ของผู้คนในหมู่บ้าน หลายคนเริ่มระแวงกันเอง โดยเฉพาะผู้ชายที่ถูกกล่าวหาว่าเคยคบกับสา หรือแม้แต่ผู้หญิงในหมู่บ้านเองก็เริ่มมีท่าทีแปลกๆ บางคนถูกตัดขาดจากกลุ่มเพื่อน บางคนถูกสั่งให้ระวังตัวไม่ให้เข้าไปใกล้ชายหนุ่มคนไหน เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายจากวิญญาณของสา แม้เรื่องจะสงบลงในทางกายภาพ แต่หมู่บ้านก็เหมือนถูกสาปให้เป็นที่ซึ่งเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ และความหวาดกลัวที่ซ่อนลึกอยู่ภายในใจของทุกคน ในคืนหนึ่ง ยศได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิท ชื่อจอห์นซึ่งเล่าว่า เขาได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทุ่งนา เหมือนกับคนที่เคยเห็นสาหลายเดือนก่อน แต่เมื่อยศไปตรวจสอบกลับไม่พบอะไร นอกจากความมืดมิดและเสียงลมพัดผ่านต้นข้าวยศเริ่มสงสัยว่าหญิงสาวคนนั้นอาจไม่ใช่สาอีกแล้ว แต่เป็นใครบางคนหรือบางสิ่งที่พยายามจะปลุกความหวาดกลัวให้กลับมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันชายคนหนึ่งชื่อผานุที่เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เริ่มมีอาการผิดปกติทางจิตใจ เขามักพูดคนเดียวและแสดงอาการหวาดกลัวรุนแรง บางคืนเขาร้องไห้แล้วพูดถึงสาอย่างสับสนราวกับถูกหลอกหลอน ยศพยายามเข้าช่วยเหลือผานุด้วยความจริงใจ แต่ก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความเจ็บปวดทางจิต เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังจับจองจิตใจของภานุอยู่ และถ้าไม่รีบแก้ไขอาจทำให้เหตุการณ์เลวร้ายซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกครั้ง ยศเริ่มค้นหาหลักฐาน และได้พบเรื่องราวเก่าแก่ที่เล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น เกี่ยวกับหญิงแม่ม่ายผู้โศกเศร้า เธอเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เธอถูกทิ้งและทรมานใจจนตายอย่างโดดเดี่ยว และมีข่าวลือว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนและแค้นเคืองกับชายที่ทำร้ายเธอ ยศสงสัยว่าสาอาจเป็นผู้สืบทอดความแค้นนี้ และบางทีบางสิ่งที่กำลังเข้าครอบงำภานุอาจเกี่ยวข้องกับอดีตที่ไม่เคยถูกเปิดเผย หมู่บ้านจะกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความหวาดกลัวถึงแม้จะไม่มีใครตายเพิ่ม แต่ความตึงเครียดและความกลัวที่ซ่อนอยู่ก็สร้างความแตกแยกในหมู่บ้านอย่างช้าๆในคืนหนึ่งขณะที่ยศออกไปเดินดูรอบหมู่บ้าน เขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาและเสียงเพลงที่แปลกประหลาดลอยมาตามลม เสียงนั้นทำให้เขาสะดุ้งแล้วรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างจับจ้องเขาอยู่เขารีบวิ่งกลับบ้านด้วยหัวใจเต้นแรง เช้าวันต่อมาชาวบ้านพบว่ามีชายคนหนึ่งถูกพบเสียชีวิตในทุ่งนา สภาพศพเหมือนถูกทรมานอย่างหนัก และบนใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่ชวนสยดสยอง เหตุการณ์นี้ทำให้ความหวาดกลัวกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันและขอความช่วยเหลือจากพระในวัดเพื่อทำพิธีสวดมนต์ไล่วิญญาณผีร้าย แต่ทุกครั้งที่พิธีสิ้นสุดลงก็เหมือนว่ามีความมืดจะกลับมาซุกซ่อนอยู่ในความมืดของหมู่บ้าน ยศรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องของผีหรือวิญญาณธรรมดา แต่มันเกี่ยวพันกับความลึกซึ้งของจิตใจและความแค้นที่ถูกเก็บกดมาอย่างยาวนาน เขาตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ และจะพยายามหาวิธีหยุดยั้งสิ่งนี้อย่างสุดความสามารถแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของตนเองก็ตาม เพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้น หมู่บ้านนี้ก็จะไม่มีวันสงบสุขและผู้คนจะต้องอยู่ในเงามืดของความหวาดกลัวไปตลอดกาล เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน หมู่บ้านค่อยๆฟื้นฟูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ยังคงมีความหวาดกลัวหลงเหลืออยู่บ้างในใจของชาวบ้าน แต่พวกเขาก็พยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติต่อไป ยศยังคงทำหน้าที่เป็นคนกลางคอยดูแลและช่วยเตือนภัยให้ชาวบ้านอย่างระมัดระวังตัวแต่ในใจเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาอย่างที่เห็นภายนอก เขารู้ว่าสาไม่ได้จากไปไหนจริงๆ แค่หลบซ่อนแล้วรอคอยโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง เพราะความโศกเศร้าและความแค้นที่ฝังลึกในจิตใจของเธอไม่มีวันดับไปได้ง่ายๆ ในคืนที่เงียบสงัดก่อนฤดูฝนจะมาถึง ยศยังคงนั่งอยู่คนเดียวริมประตูบ้านมองออกไปที่ทุ่งนากว้างใหญ่เสียงลมพัดผ่านใบไม้เบาๆ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นเงาร่างบางๆยืนอยู่ที่ปลายทุ่ง ใบหน้าอันคุ้นเคยซ่อนอยู่ในเงามืด สากลับมาแล้ว ยศยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความกลัวและความเมตตาเขารู้ดีว่าการต่อสู้กับสิ่งนี้อาจไม่มีวันจบ แต่เขาจะไม่ยอมให้หมู่บ้านต้องจมอยู่กับความกลัวนี้อีกต่อไป เรื่องราวของสา หญิงสาวผู้ถูกพัฒนาการด้วยความเจ็บปวดและแค้นใจ แต่ยังคงถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้านนี้ เป็นตำนานที่เตือนใจทุกคนว่า บางครั้งความรักและความสิ้นหวังก็สามารถนำพามา ซึ่งความตายและความมืดมนที่ไม่มีวันจางหาย แต่ถ้าใครโชคร้ายพอที่จะได้พบเจอกับเธอในคืนที่เงียบสงัด ก็จงระวังหัวใจของตัวเองให้ดี เพราะบางที นั่นอาจเป็นจุดจบของชีวิตคุณเช่นกัน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ไหลตาย จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบพระคุณครับ